สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง POND Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวราห์นะครับผม แต่ตอนนี้ขอแนะนำโปรโมชั่นดีๆก่อนนะครับผม ของเกม LINE เศรษฐีนะครับ คือแพ็กเกจ ไม่ใช่ คลิกไปคำว่าเงินนะครับผม ตั๋วเพชร15 วันนะครับ ราคา 119 บาทนะครับ เราจะได้รับ 500 เพชรนะครับ ถ้าเราซื้อครั้งแรก และจำนวน 15 วัน และวันละ 50 เพชรนะครับ ปกติมันจะได้แค่วันละ 25 เพชร ปกติถ้าเราซื้อ 119 จะได้แค่ 50 เพชรนะครับ มันเป็นช่วงโปรโมชั่นของเขานะครับ ใครอยากสะสมเพชรก็สามารถซื้อได้ที่ 119 บาทนะครับผม เร็วๆนะครับ จะหมดภายในอีก 2 วันนะครับผม เรามาดูตัวราห์กันต่อนะครับผม หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมต้องเอาตัวราห์มาเล่น เพราะตัวใหม่ๆ ผมหาไม่ได้ครับ ผมก็เลยต้องเอาตัวเก่ามาเล่นให้ดูนะครับผม ตอนนี้มันเป็นอีเวนต์ของลิลิธสีเลือดเนาะ แต่ลิลิธสีเลือด เอามายากมากเลย ผมก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า เอาไว้เก็บเพชรไว้ปิดเว้นหน้าดีกว่าเนาะ เรามาดูความสามารถของราห์นะครับผม เมื่อก่อสร้างโอกาส 35% อัปเกรดอาคารหนึ่งครับ และเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 และ บวกเพิ่มอีก 3% นะครับ เมื่อสร้างแรงม้าโอกาสอัปเกรด 47% ทอยลูกเต๋าอีกครั้งไม่มีเอฟเฟกต์ เมื่อตกพื้นที่หัวมุมจุดสตาร์ท ที่คุมขังเที่ยวรอบโลก โอกาส 60% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ ของแผนที่เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ 50% เพิ่มค่าทางผ่านคูณจำนวนสมาชิกที่ฉันมีอยู่ สูงสุด 200% ครับผม สามารถเพิ่มค่าผ่านทางได้ถึง 200% นะครับ สำหรับจี้ที่เราใช้กับร้านนะครับผม แจ็คแพ็คโลนะครับ ที่สุ่มได้อีเวนต์ ก่อน ลิลิธ สีเลือดนะครับผม แล้วก็แกนแม่เหล็กคิตรัน แล้วก็ AI ปีศาจหลุมดำครับ แล้วก็แหวนป้องกันเบ็ดเสร็จ ที่ได้จากอีเวนท์ที่แล้วนะครับผม เราเข้ามาเล่นกันเลยนะครับผม เอาเป็นทีม 4 คนดีกว่าเนาะ ลองดูครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โห เจอตัวเก่งๆเลย จะสู้ได้ไหมครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โห
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
จี้เครื่องรางก็ไม่ธรรมดานะครับ คาเรน ลิลิธสีเลือดก็ไม่ธรรมดา
Double 6
วาเลนไทน์โอดามิ นาโอมิ ก็ไม่ธรรมดานะครับผม
การได้มาสำเร็จ
จะสู้เขาได้หรือเปล่า
เปิดพิธีมอบรางวัล
มีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้น โห
Double 2
ของเราก็เป็นแค่ลูกเจี๊ยบนะครับผม
การได้มามอบรางวัล
เราจะโดนเขาบีบตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย
Double 12 Double 4
เดินกลับหลังได้ด้วย ลิลิธสีเลือดไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห
การได้มาสำเร็จ
เขาก๊อปปี้กันเต็มแล้วกูล่ะ โอ้โห สงสัยจะไม่เป็นก๊อปปี้แล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเกลือ
ขโมยสำเร็จ
มันก็จะเค็ม ทอย10ได้2อะไรอย่างงี้ ชิบหายแม่ง ลูกเต๋าขี้เกลืออะไรดู
12
กูเนี่ยเซ็งจริงเลย
Double 12 Double 12
ให้เขาเล่นกันไปก่อน3คนตอนนี้ ถึงตาเราแล้ว ขอ10แล้วกัน
Double
นั่นไง กูว่าแล้ว ชิบหาย ทอย10ได้ 6 เย็ดแม่
ไม่แล้ว 10
นะลูกเต๋าหัวกระดอยเฮีย
เร็จชิโย
กูทอยไปไอชิบหาย
5 Double 4 Double 10ขโมยสำเร็จ
เฮ้ย รายการเราลิลิธสีเลือด
การได้มาสำเร็จ
ของผมมีป้องกัน4ชั้นนะครับ แหวนเบ็ดเสร็จกับแจ็คแพ็คโลนะครับ อย่างละ2ชั้น แต่ก็มันอยู่ที่จังหวัด ว่ามันจะออกหรือไม่ออกแค่นั้นนะครับ ถ้ามันออกมันก็ดี ถ้ามันไม่ออกก็ซวยไปครับผม
6ขโมยสำเร็จ
โหคาเรนเล่นกูซะแล้วคาเรน
ตาฉันแล้ว
ขอ2นะ
5
เฮ้ยขอ2ได้5แม่งเอ้ย ชิบหาย
การได้มาสำเร็จ
ขอ6
4
ขอ6ได้4เย็บแม่ไอ้เหี้ย
การได้มาสำเร็จ
สวยงามครับผม
ชิโย
กูไม่รู้บ้านใครอยู่ใกล้กูสร้างลุ่มน้ำไว้ก่อน นี่ โอ้โห
4การได้มาสำเร็จมาสำเร็จรางวัล
เราจะให้เขาเล่น ไอตัวป้องกันเขาหมดก่อนนะแล้วเราค่อยเก็บทีหลังจะดีไหมครับผมว่า
โมยสำเร็จ
หรือเขาจะเก็บเราก่อน
การได้มาสำเร็จ 4
อย่าเล่นผมเลย
การได้มาสำเร็จ
ผมเกลือเขาเลยตอนนี้รู้ไหม ขอ3นะ
5
เย็ดแม่กูขอ3ไป5ชิบหาย ป้องกันออกเหรอ กูวางหลุมดำไว้แล้ว
Double
โอ้โห ไปตกในบ้านเขานะมึงอะ นางโง่ชิบหายเหี้ยเอ้ย วาเลนไทน์โอนามิ
Double 12
โอ้โห
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
กูขอไม่ไปตรงไหน กูขออยู่แค่ล้อนี้แหละ
Double
นึกกูไม่รอด
12
คารินยังโดนเตะครับผม โอ้ โหจริงครับ ลิลิธสีเลือดนะครับ
การได้มาสำเร็จ 3
มีการป้องกันอยู่
Double 12ขโมยสำเร็จ
มาตา
Double 12
อ๋อชิบหาย
7
มาเป็นตากูแหละตอนนี้ เจอแล้วกัน
7
สวยงามครับ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
กูป้องกันไว้ก่อนตอนนี้ โอ้
ชิโย Double 10ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ Double 2
เล่นอยู่แบบห่างๆห่วงๆนะครับผม เล่นใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวตาย
อย่าเอาเมืองฉันไป
มาใกล้กูแล้วคาริน
ไม่มาสำเร็จ
ชิบหาย 3 3 สวย
3แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
กูขอดูก่อนนะมาไหม ป้องกันขึ้นชิบหาย สวยแล้วกู
3
แม่งเล่นทีไรแม่งเจอแต่ตัวเก่งๆชิบหายกูจะไปสู้ได้เหรอจี้กูมีแค่นี้ดูจี้ของมันแต่ละตัวนี่แม่งเอ้ย
11ขโมยสำเร็จ
11
9
ชิบหายกูถอย11ไป9เย็ดแม่งเอ้ย
เร็จ ยึดเมืองได้แล้ว การไม่มาสำเร็จ
อลิสเดนไลน์ตอนนี้อลิส ลองลุมนำของอลิสก่อน
Double 12
ก็ป้องกันผมออกแล้วครับทำไมครับ
Double 12ขโมยสำเร็จ
โอ้โหหมี มีอะไรบ้าง มีเจ้าของอาคารด้วยชิบหาย คุณให้ทางไปเยอะเลย แต่มันไม่เล่นงานกูเฮ้ยมันเล่น คาเลนเฮ้ย ดีละดีละ
5
สงสัยมันคอยเก็บกูเป็นตัวสุดท้ายว่ะ 3แล้วกัน
4
จริงด้วย
Double 10
คอยเก็บกูเป็นคนสุดท้ายจริงด้วยไอ้เหี้ย
11
หลุมดำมันเองนี่หว่า ป้องกันดีให้เราอะ กูจะไปทางไหนดีเขาเนี่ย ขอ6ได้ไหม
6
สวย
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
กูสร้างหลุมดำกลับคืนมึงสร้างหลุมดำบ้านกูใช่ไหม
Double 12 ขโมยสำเร็จ 9
คูณสิ
เจ๋งอะใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
กูว่าแล้ว มันเล่นกูซะแล้ว
ไม่นะ
ไอชิบหาย โอ้ เดี๋ยว ขี้9 9
9
สวย ปึ๊บ
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ 10
กูทำไมไม่ได้ให้เก่าเลยเฮ้ย เย็ดเข้ กูจะซื้อทำอะไรวะเนี่ย 2
3 Double 12ขโมยสำเร็จ
ไอ้เหี้ยวันนี้จี้ไม่ออก ชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ย
11
กูก็ไม่รอดหรอกตอนนี้ มันเล็งกูซะแล้ว
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มันเอากูเป็นคนสุดท้ายจริงๆด้วย ชิบหาย แม่งมีแต่ตัวเก่งใครไปสู้ได้เหี้ยเอ้ย โอ้ กูนี่เซ็งจริงเลย ครับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าสู้เขาไม่ได้ แม่งมีแต่ตัวเก่งๆ จี้ดี ชิบหาย กูมีจี้แค่นี้กูไป